เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เคยมีคนเล่าไว้ในแผ่นดิบ โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งในภาคอีสาน เธอเล่าว่าในคืนหนึ่ง ราวตี 1กว่าๆขณะที่บ้านทั้งหลังเงียบสนิท จู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เรียกชื่อของเธออยู่ข้างหู เสียงนั้นคือเสียงของแม่ที่ป่วยอยู่ต่างจังหวัด เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่มองไปรอบห้องกลับไม่เห็นใคร บรรยากาศยังคงเงียบงัน ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตอื่น เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะคิดมากไป แต่ในใจกลับรู้สึกหนักอึ้งยังบอกไม่ถูก และไม่ถึง2 ชั่วโมงหลังจากนั้น โทรศัพท์ก็ดังขึ้นในความมืด เสียงปลายสายบอกเพียงสั้นๆว่า คุณแม่ของเธอเสียชีวิตเมื่อสักครู่ เวลาประมาณตี 1 15 นาที เธอยืนยันว่าเสียงที่ได้ยินในคืนนั้น คือเสียงของแม่ที่มาขอลา ก่อนจะจากไปตลอดกาล บางเสียงไม่ใช่แค่ลม แต่มันคือเสียงของความรักที่ดังมาจากอีกฝั่งของภพ ลางสังหรณ์ไม่ได้มีไว้ให้กลัว แต่มีไว้เพื่อเตือนว่า ทุกชีวิตมีวันสิ้นสุด และทุกความรักอาจส่งเสียงมาบอกลาในวินาทีสุดท้าย โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว